สวัสดีค่ะทุกท่าน
เดี๋ยวจะ หมดงบแล้วมันบอก
วันนี้หนูพาทุกท่านมารับชมบุญบั้งไฟนะคะ
เศร้าบาทว่าเศร้าบาทว่าได้แต่ตั้งแต่
มารับชมเขาเอ่อจุดบั้งไฟ
เที่ยงเนาะ
เออ
กันนะคะ
อาฉีดมาตั้งแต่เที่ยงบอกพระอาจารย์เออ
ตรงนั้นคือที่
หมดแล้วเนาะ
เบิร์ดโคตาเดี๋ยวเสด็จ
เออจะเอาอีกเศร้าหนึ่งเด้อ
ที่ใส่บั้งไฟเตรียมความพร้อมแล้วนะคะทางนั้น
เพลงใดคะ
อ่า
เอาผู้ใดสิจุดกับแจ้งเลยเด้อ
บ่โสดห้ามจีบ
และอีกอีกฝากฝั่งหนึ่งก็
ก็ลองเลยเด้บ่โสดห้ามจีบ
จะเป็นเอ่อ
ลองแล้วก็ลองอีกสติอ๋อสิบบาทหามบ่โสดห้ามจีบ
หมอลำซิ่งนะคะทางโน้น
สิบบาทเบิร์ดเบอร์เนาะ
เออลองอยู่จัก
เอาบังซ้ายมือ
เออ แต่ว่าคุณคุณ
น่าจะเป็นน้อง
นี่มาอีกหนึ่ง
ดาลิ่งก็ลองไว้อยู่จัง
แค่
ลำแล้วนะคะ
ให้คุณดาลิ่งลองอีกรอบนึงเนาะพออภินภาลองไปเดี๋ยวเสด็จมาสิลองหลายรอบโพด
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้หัวหน้าเซฟขึ้นมาร้องให้ฟังนะครับผม
เออ อ่า โอเคโอเค
ก่อนไปพ่อถามบอก
สิก่อนแบบบ่ถาม
โอเคโอเคโอเค ได้ครับได้ได้
โอเคโอเคค่ะ อาจารย์อยากได้แล้วได้ไอ เออ
โอเค
อ่าเออเออโอเคโอเคโอ้ยไปอย่างเนาะ อ่าเสียก่อนแบบบ่ถาม
วันนี้พามารับชม
โอเค
บุญบั้งไฟนะคะ มาดูความสนุกเนาะ
โอเคบ่สิก่อน
ก่อนแบบพ่อถาม
อ่า
แบบบ่ถามให้คุณอภินันท์ใส่หนีเนาะหนึ่งผลงานเพลงจากคอยทรงกับ
ได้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 
พี่เอกกี้ก็ยืนอยู่ตรงนู้นนะคะ
หัวหน้า โอเคนะคุณอภินันท์เนาะ
เอาก่อนแบบพ่อถามตามคำขอนะครับ
ส่วน บูบูกับตันก็อยู่ทางนี้สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับโอเค
ซ้ายมือ หันหน้าเข้าสู่ฐานนะครับฝั่งซ้ายมือ
ค่อยเมียนใจนะโอ้ย
ของแต่ละ
มึงเนี่ย
น้องแพร
มุมนะคะ
จัดให้เลยนะครับผมในช่วงนี้นะฮะแล้วจะ
เป็นไงเป็นไงมาบุญบั้งไฟครั้งแรก
ว่า ให้พี่น้องอาจารย์ว่างใกล้บังไฟนะครับ
ครั้งแรก
สนุกไหม
สนุก
ชอบไหม
ก็ได้มาเป็น
แต่อากาศร้อน
ร่วมน้ำกันนะครับพี่น้อง
มันก็ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่
ลุยได้
เออ ได้อยู่
มีอาจารย์สร้าง
ดู
ไฟ
สองหนุ่ม
น้องนาฐานนะครับ
ไปนั่งหลบแดดอยู่ตรงโน้นนะครับอยู่ตรงข้างป่ามัน
พยานร่วม
อันนี้เขาทำแบบลานกว้างเนาะแบบเออสถานที่จัดงานแบบ ครั้งแรกนะที่มาปีเนี้ยทางเนี้ย
ครั้งแรกนะนี่ครั้งแรกจริง
อันนี้อยู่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 จังหวัดนครพนมเลยเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูเขาจุดตรงนี้ก่อนนะฮะ รอดูเขาจุดตรงนี้นะคุณปุ้ยจะไปพร้อมกับบั้งไฟนะครับ คุณปุ้ยก็จะเกาะเกาะบั้งไฟขึ้นนะครับ
ๆมันจะขึ้น บั้งไฟอาจจะขึ้นเหรอ
จะไม่รู้ <laughs> เนอะข้างหลังเนอะเขาทำการ
ทางหัวลาน
เตรียมเตรียมอยู่
ตอนนี้
เตรียมทำการคลลุด
ไก่
เออเอาเตรียมแล้วได้แล้วได้แล้ว คุณปุ้ยนะครับคุณปุ้ยนะครับคุณปุ้ยเริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เขาขึ้นอยู่เขาขึ้นอยู่เขายังต่อสายไฟไม่เสร็จเลย
เออ แต่ว่าดีนะที่เขาจุดแบบแบบอย่างนี้เนาะเพิ่งเห็นครั้งแรกนะ
อ้าวเขาก็ เราเหรอ
เพิ่งเพิ่งรู้ว่าเขาจุดแบบนี้นะ
นึกว่าเอาไฟแช็กจุดเหรอ
อ้าวก็เห็นในคลิปไหมเขาขึ้นไปเกาะใกล้ๆแล้วก็
ไอ้ไม่ใช่เหรอ มัน
มันแล้วแต่
เหรอไม่รู้ดิเออแล้วแต่มั้ง แต่ส่วนใหญ่เขาก็ดีแต่แบบนี้แหละ
อันนี้ดีที่ว่าที่เป็นบั้งไฟเล็กนะ
อ่าเราบั้งไฟไม่ได้แบบใหญ่ขนาดชนิดที่ว่า อันตรายแบบโอ้อยู่ใกล้ไม่ได้นะอันนี้แบบต้องเอาใหญ่ๆนู่นแบกกันมากระจายเลยเนี่ยหลายบ้างนะ
นี่ข้างหลังก็มี
ปล่อยกันหลายบ้างเลย
ข้างหลังก็มีคุณ คุณดูข้างหลัง
นะ เราน่าทำมาแข่งเนาะ
อาจารย์ช้างกำลังทยอยนะครับ
ฮะปุ้ย
ฮะ
ทยอยมาเรื่อยๆเด้อ
เอาทำแข่งมั่งไหมเธอ บั้งไฟ
หัวล้านการบินนะครับกำลังต่อสายนะครับตอนนี้
ทำแข่งไหม เดี๋ยวนะ
ยังงงอีกงง
แบก แบกมาหนึ่งบ้าง
เออ
สองบ้างสาม
อู้ โน่นโน่นขึ้นแล้วโอ้โหเล็กๆก็ได้นะโว้
เย้ขึ้นแล้ว
ยัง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 รอรอรอช็อตชุดนี้ก่อนปุ้ย บางนี้ขึ้นไหม
หัวล้านการบิน
บางขึ้นไหมขึ้นไหมเออเขาขยายฐานจุดไว้ไกลๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดู
ขึ้นว่าจะสูงแค่ไหนเดี๋ยว
ขอให้ทีมงาน
นะครับว่าคุณปุ้ยจะขึ้นพร้อมกับบั้งไฟหรือเปล่าเอาโชคดี
โชคดี หนึ่งสองสามไปครับ
เอาไป มอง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 ไฟเลย มอง อู้ ฮู้ฮู้ โอ้ โอ้โห ของแท้ โอ
มิดเลย้อ่ะก้อนเมฆมิดเลย
ขี่ฟ้าก้อนใหญ่ๆก้อนเดียวอยู่กลางนี่ก็มาบเข้าไปอีกล่ะ
ขายก้อนเมฆเลยอะหาไม่เจอ อู้ เสียดายคุณปุ้ยไม่ได้ไปด้วยไม่งั้นก็หายเข้าก้อนเมฆเลย
หมดอยู่ในขี่ฟ้า
เอออยู่
ตอนนี้บังฟ้า
มิดก้อนเมฆเลยอ่ะบังหมดเลย สูงมาก
เด็ดไม่มาอีกแล้วมาอีกแล้วนู่นแบกมาอีกแล้ว เยอะนะเยอะนะ น่าสนุกนะ
เยอะนี่ข้างหลังคุณก็มีคนดูสิ
ยอดออกทั้งใด
เออ
คุณดูสิ
โหแบกกันมาดูเต็มเลยฮะโอ้ เออนะ จำจำ
เป็นไร อ่ะเป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาสองบังทั้งฐานนะครับให้มาแจ้งนี่เด้อ
ถ้า
อาจารย์สร้างนะครับนำมาไฟขึ้นฐานมาแจ้งศูนย์เวลาเนี่ยก็ได้
ถ้าจะขนาดนี้ไปนู่นเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหน้าเวทีเดี๋ยวไปดูบั้งไฟก่อน
มาบอกผมนำ ผมจะประกาศบอกเพื่อน ป่าไหลมากคือเก่า คุยกันเลยนะครับพี่น้อง
บ้างต่อไปนะคะ
คนไทยบ้าน
ของทีมนี้นะคะโอ้โหมีการ
บางหางแดงๆคนไทยบ้าน
มีการไหว้
ไทยบ้านหางแดงๆนะครับ เอาพี่น้อง หันหน้าเข้าสู่ฐาน ไทยบ้านพร้อมขอให้ทีมงานโชคดีหนึ่งสองสามไปครับ ว่าเขา เอาไปเช็คสายเช็คต่อนะครับไทยบ้าน สองสามไปครับ ว้าย ฟังแต่เสียงชับชับชับ ลำตัวจังหวะแรกไปบ่ได้เคยบุรี มันยังบ่ละหางเดี๋ยวรอเช็คเด้อ โอ้ยขาดเรียบร้อยเคยบุรี ติดมาหน่อยเดียวยี่ อะไรติดบังมาหน่อยหนึ่งมันก็ไหลมาน้ำกันหางขาดยี่สิบวินาที เนี่ย ไหลลงมาน้ำกันนี่หางกับเล่าสองสามไปครับ จวด บ่ไป
อ่า ไม่ไปแก้ไขด่วนเลย <laughs>
ไปไปเร็ว บังที่สามเนาะหางขาวๆเอาพร้อมมาบอกซื้อไม่เด้อ หนึ่งสองสามไป พญาหงส์ไปครับ
ไม่ไป
บ่ไปคือกัน
ก็คือบ่ล่องล่องอันนั้นต่อเขาก่อน ล่องกับบ่ติด
หาแนวห้อง คนแบตนี่เด้อหาใหม่ห้องนะครับ พร้อมขอให้ทีมงานโชคดีหนึ่งสองสามไปครับ น้องชัยวันสิทธิ์ชัยโย
โอ้ยสูง
เปลี่ยน
ตอนนี้บั้งไฟก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าดูไม่จบนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวขอไปทำที่
ดอกไม้สดแทงหาง
ไปถ่ายอย่างอื่นก่อนเนาะ
ใส่ปลายแทงเด้อดอกไม้สด
อ่า เดี๋ยวเราก็มารับชมกันต่อนะคะ
เปลี่ยนหมอดอกมะขามพร้อมสามสองหนึ่งไป
บั้งไฟนี่แบบบั้งไฟเล็กนี่มาเยอะๆเลยนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ ไม่จบ แต่หนูอยู่ไม่ถึงนะคะ เพราะว่าต้องไปทางอื่นต่อ
อาต่อไปเป็นแจ็คเทวดาพุ่งเตรียม
ก็เดี๋ยว มีความ
หกสิบสองแจ็คเทวดา
มีการถ่ายภาพถ่ายคลิปแบบนี้มาให้ท่านรับชม
พร้อมบ่
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
สามสองหนึ่งแจ็คเทวดา ไป
สวัสดีค่ะ
เออคือสองดาวซ้ำ บ่